เสียใจซูมไม่ถึงเลย แต่ดูเด็กน้อยตื่นเต้น
รักกันแล้ว
เดียวแล้ว
อ่ามีวิดีโอเลยแล้วเรามา
ดูอมดูอมทำไม่เป็น
ตอนนี้กำลังย่องกำลังย่อง กำลังย่อง ตอนนี้นะครับทำใจช่วยทำใจช่วยเอาใจช่วยกำลังจะถึงแล้ว เฮ้ย จับได้แล้วปรบมือให้กำลังใจหน่อย กำลังเขินกำลังเขิน อ่าจีบสาวอยู่กำลังเขิน อ่าได้แล้วตอนนี้เสร็จเราแล้วตอนนี้นะ ใจอ่อนกับเราแล้ว สาวๆใจอ่อนกับเราแล้ว ตอนนี้กำลังเกี่ยวพาราสีนะครับ กำลังจะพากลับบ้าน ยังไม่ยอมไปยังไม่ยอมใจอ่อนเลย ตัวไปอยู่กับเราไม่ตัว ไปแล้วบ๊ายบายไปแล้วนะไปแล้วพากลับบ้านแล้ว
แก้วมาเหรอแก้วมาเหรอตายแล้วตายตาย ตายแล้ว ลูกตายอย่าไปดูมันลูกอย่าไปดูมัน อี โชคดีเหลือเกิน ตายแล้วตายตายเดี๋ยวแป๊บนึง